ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรีวิวที่ แนะนำแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ในการใช้ โทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบันนั้นจะ จำเป็นต้องใช้แบตหรือว่า power bank ไปด้วยทุกครั้งนะครับ เพราะว่าอาจจะค่อนข้างจะเริ่ม กินแบตมากนะครับ วันนี้ก็แนะนำแอป แอปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ที่การตั้งค่าของเครื่องก่อนนะครับ เพื่อให้ดูว่าการแสดงผลนั้น จะแตกต่างหลังหลังจากที่ผมใช้แอปนี้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ที่ ระดับความสว่างก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ระดับ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ระดับความสว่างนะครับ แล้วก็ sleep ก็คือหลังจากที่เครื่องทำงานเป็นเวลาเท่าไหร่ที่เราจะตั้งนะครับ ให้ หยุดดับลงนะครับ ก็คือ ห้า นาทีนะครับ เห็นไหมฮะ ผมตั้งไว้อยู่ที่ ห้า นาทีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็กลับไปนะครับ แล้วก็จะกลับเข้าสู่ แอปที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ ติดตามดูนะครับ ผมเข้าไปที่ Play Store นะครับ ซึ่งก็ได้โหลดลงเครื่องเรียบร้อยชื่อแอปว่า แบตเตอรี่ saver 2017 นะครับ ซึ่งก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่เราโหลดจาก Play Store นะครับ ในการติดตั้งแอปนี้ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากเราเปิดเข้าไปนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะมีโหมดคำว่า off หรือ on นะครับ ในการตั้งค่านี้เราจะ ตั้งค่าแค่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเปิดตรงที่เป็น on นะครับ เห็นไหมฮะ ความสว่างก็จะลดลงทันที ซึ่งตรงนี้นี่เราสามารถกดตรงการตั้งค่านี้ได้นะครับ การตั้งค่านะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มความสว่างได้นะครับ การตั้งค่าก็จะขึ้นว่าโหมดประหยัดนะครับ โหมดประหยัดก็คือเอาง่ายๆว่า เขาจะบอกนะครับ เสียงก็ไม่ เสียงนี้เปิดแต่บ้าบ้าการสั่นสะเทือนปิด ความสว่างหน้าจอเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่โหมดการบินนี่ก็เปิดอยู่นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเราเปิดโหมดประหยัดก็คืออัตโนมัตินะครับ โหมด sleep นะครับ เรามาแนะนำดูโหมด sleep หน่อย ก็คือเสียงนี้เขาจะไม่ใช้เอ่อเสียงนี้ใช้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนใบ้นะครับ การสั่นสะเทือนก็ปิดนะครับ ความสว่างหน้าจอเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โหมดการบินก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันครับ แล้วก็โหมดที่กำหนดเองนะครับผม โหมดที่กำหนดเองนะเดี๋ยวเราลองดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่าที่เราจะใช้ Wi-Fi หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คืออความสว่างความเตรียมพร้อม นะครับหรือว่าโหมด Sleep นะครับ อันนี้ก็สามารถ ปรับแต่งเองได้นะครับ แต่ปกตินี่ที่เรา ที่ผมจะแนะนำก็คือว่า ให้ เปิดที่โหมดประหยัดดีกว่านะครับ ผมกลับไปเลยครับ หลังจากที่ผมเปิดโหมดประหยัดนะฮะ ความสว่างของหน้าจอก็ลดลงนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงช่องนี้นะฮะ ก็กดนิดนึงนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าผมปิดตรงนี้ ผมจะปิดตรง โหมดประหยัดลงนะครับ เห็นไหมฮะ ความสว่างก็จะลดลงนะครับ อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า เข้าไปดูที่ การตั้งค่าหลังจากที่ผมตั้งครั้งก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโหมดประหยัดนี่เขามีคุณสมบัติหรือว่าเขาทำให้การประหยัดในการใช้แบตเป็นอย่างไรบ้าง ผมเข้าไปดูเอาง่ายๆว่าเป็นการโชว์ว่า ระดับความสว่างที่ผมเคยตั้งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็จะลดลงนะครับ เห็นไหม อันนี้ลดลงเกือบสุดเลยนะฮะ สลีปนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงเหลือแค่ สิบห้า วินาทีนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่า ในการใช้งาน ในโหมดอัตโนมัติที่เป็นแบบ แอปที่ง่ายนะครับ แล้วก็ ผมจะเข้าไปดู อีกครั้งหนึ่งว่าระบบของการชาร์จ ในแอปนี้เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบสายชาร์จนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ในการใช้งานแบตนะครับ มีแค่อยู่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมเสียบในการชาร์จเข้าไปนะครับ โดยโดยที่ผมเปิดโหมดประหยัดนะครับ ก็คือ on นะครับ เห็นไหม ผมเปิดมอ on นะครับ ผมเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ ตอนนี้ เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้าไปครับ ในการชาร์จก็ เขาก็จะแบ่งเป็นสาม รายการนะครับ ก็แต่ว่าเขาจะชาร์จอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็คือ เราก็กดตรงปุ่มสีแดงเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นการชาร์จอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ในการใช้งาน แอปนี้ผม ก็เคยใช้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทดสอบดู ก็ถือว่าเป็นการใช้งานเห็นไหมฮะ ตอนนี้ หลังจาก สิบห้า วิ ก็จะเป็น จอมืดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพอกดเข้าเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือเขา จะทำการ save ในหลายหลายๆด้านนะครับ save พลังงานหรือว่า save ในการใช้แบตนะครับผม ตอนนี้ผมก็กลับเข้ามานะครับ เพื่อ จะเข้ามาดูในแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแอปนี้จะเป็นแอปที่ง่ายมากนะครับ เพราะเพื่อนๆถ้าลองใช้ดู แล้วก็ตั้งค่ามีทั้ง ตั้งค่าเองนะครับ หรือว่าจะตั้งแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ซึ่งบางครั้งในการทำงานนั้นก็ อาจจะอยู่ที่ ความจำเป็นของเราที่เราต้องใช้งานครับ บางครั้งหน้าจอปิดเร็วไป ก็การทำงานก็อาจจะ ไม่สะดวกนะครับ ก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ในการรีวิวครั้งนี้ก็จะเป็นการรีวิวที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองดูนะครับว่าแอปนี้ เป็นแอปที่ใช้งานแล้วง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าผมปิดลงนะครับ ผมปิดลงเห็นไหมฮะความสว่างก็เพิ่มขึ้น หมายความว่า ในการทำงานนั้นก็ ในแอปนี้ก็จะไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับ แต่เวลาผมเปิดลงปุ๊บ นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับ ผมถอดเครื่องชาร์จออกนะครับ ตอนนี้ ก็จะหยุดทำงานในตรงนี้ แต่ว่าในการใช้งานอย่างประหยัดเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ ก็คือการประหยัดพลังงานนี่เขาจะ รันอัตโนมัตินะครับ อยู่ที่เราจะใช้ ในแนวไหนนะครับว่า ตั้งเองหรือว่าแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรีวิวที่แนะนำการใช้ แอปพลิเคชันนะครับอย่างประหยัดหมายความว่าใช้แบตนั่นเองนะครับ ในเที่ยวนี้นะครับซึ่งผมแนะนำในการใช้ งานแบตและก็ใช้แอป ใน สิ่งที่แนะนำแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ถ้าได้ผลดีอย่างไรนะครับ ก็ลอง คอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามในการรีวิวครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ